สวัสดีครับผม พบกับผมอีกก็เหมือนเดิมครับในช่องวิทยา ช่องนี้มิตรกินครับผม สำหรับเที่ยงนี้ครับ เมนูคนมักจูบ ครับ สวัสดีครับ มือครับเมนูครับ อ่อมหอยครับ อ่อมหอยใส่ผักกระแยงครับนี่ครับผักกระแยง ผักกระแยงหอมๆที่ผักกระแยงกันเนอะ อืม อืม เหมือนนี้ครับมันหอมกันครับผม โอ้แซ่บมาก นี่ครับอ่อมหอย หอยเป็นหอย หอยทะเลครับ หัวมันนี่จะคล้ายๆครับหอยจูบหอยขมมันเท่าครับหอยหัวมัน ผมกินเธอแรกผมติดใจ คือซื้อมากินดู ส่วนผักกระแยงครับกับตัวมาจากบ้านตัวมาจากเมืองไทยครับ เอาครับไม่ต้องเอาลายยาห้าง ทิ่มกันเลยครับแซ่บบ่ น้ำไม่คือทอดบ้านเลย คุณครับ น้ำกระเบือ ตำกระเบือครับ ตำกัน อืม เมนูคนมักจูบครับ นี่ครับหอย ครับ ฝาไข่ฝามันจะเป็นคล้ายๆกับหอยจูบนะครับ รสชาติแบบหอยจูบบ้านเฮาเลยครับรสชาติโอ้แซ่บ มาครับมาให้เป็นกินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง อยู่ต่างประเทศอยู่ในเมืองไทย นี่ครับผักกระแยงได้หลาย หอมคัก อืม อืม วันนี้เอาขี้ออกดีอยู่ ครับป่ะ อืมครับจำน้ำ น้ำกระเบือ ผักกระแยงผักแยงเส้นเป็น ผักแยงในเส้นปุ่มนะครับ อืม อืม แซ่บ ข้าวเหนียวครับ อย่างเดียวกันครับมื้อนี้อาหารก็ได้ มื้อละอย่าง อืม น้ำเหนียวแซ่บจ้ำ คุยแล้วครับอะไรเงี้ย อืม อืม อืมรสชาติไหม รสชาติดั้งเดิมเลย แซ่บหลาย นัว ข้าวเหนียวจ้ำน้ำเลย ผักกระแยงอะไรยาสมุนไพร ผักกระแยงแห้ง หอม สำหรับเมนูคนมักจูบครับมื้อนี้ อืม แซ่บแซ่บ บรรยากาศ ดีครับ เย็นๆจักหน่อยนึง บรรยากาศก็ได้ บ่ฮ้อน ยังบ่หนาวบ่ได้ แซ่บหลาย ครับนี่ใครครับ แต่ว่านี่ต่อยก้นครับโอ้ สุดยอดความแข็งเปลือกมันนี่ ผู้ใจว่าเอาอีหลีไม่ได้กินนะครับ แข็งหลาย แซ่บมาก จำน้ำ คุณคุณ ผักกระแยงนะครับมันอย่างนี้ผักกระแยง อืม อืม แซ่บหลาย คุณนะ อืมสีสันเนี่ย น้ำกระเบือขุ่นๆ ครับ อาหารจานเดียว คือเก่า นะครับ เมนูสำหรับคนมักจูบ คนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็เฮ็ดกินได้ครับ แต่ อย่าขาดผักกะแยง อื้อหือ อืม แซ่บแซ่บ อืมอันนี้ออกจาก ออกจากหัว ออกจากหม้อมัน นี่ครับตัวหอยอืม อืม อืม จำแล้ว อืม กิน ปีละเทื่อ ออมหอย หอยนี้มันจะมีเหมือนย่ามครับคืออยู่อยู่ห่าง แต่มันก็สดดี ถ้ามาต่อยกลเอา แซ่บแซ่บ อืม จุบหอย อืม จุบอะไร อืม อืม ตามแต่น้ำมันแล้วมันแซ่บ อืม อืม ครับ อ้อมหอยอ้อมหอย นี่ครับ วิธี ยังโดนได้กินของแซ่บเพื่อหนึ่ง ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองหน้า คนมาหาทำงาน กินแล้วก็โอ้ขึ้นฮอดบ้าน อืม อืม นะครับอืม ลองเบิ่งดู หอยน้ำ เหลืองหุ้ย แซ่บหลาย เอาละครับจังไดก็คลิปนี้ก็ ทำนี่แหละครับขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับเด้อโอ้กำลังแซ่บๆ พอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ